สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์ อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศี กุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ภาพรวมการงานของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ในเดือนตุลาคม 2567 จะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งคนที่ต้องการหางานนะคะ คนที่ว่างงาน คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่ Hierophant ค่ะ บางคนไปขอพรเรื่องการงานมานะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ภาพรวมการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ มองว่างานหนัก ความพยายามนะคะ จะไม่สูญเปล่า จะไม่เสียเปล่านะคะ ในเดือนนี้สำหรับคนที่ว่างงานและต้องการหางานในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณต้องสู้ต้องไฟนะคะ ต้อง เขาเรียกว่าบุปผาฝ่าฟันนะคะ เราจะต้องแบบ หาหลายๆที่อ่ะ ไม่เกี่ยงงาน มันมีโอกาสเข้ามาค่ะ แต่ว่าพอไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาเนี่ย มันเป็นโอกาสที่อาจจะเป็นพาร์ทไทม์ชั่วคราวรายวันนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบงานจ็อบเล็กๆที่แบบไม่ได้ให้ budget เยอะแยะมากมาย แต่ไม่รู้สึกว่า มันมีโอกาสเข้ามาแล้วอ่ะ ก็อยากให้รับไว้นะคะน้องก็อยากให้รับไว้แล้วทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อที่ว่าในโอกาสหน้านะคะ จะได้มีงานเข้ามาเรื่อยๆอีกนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะมองว่า งานของคุณค่อนข้างที่จะหนักหนักในที่นี้หมายถึงว่า นอกเหนือจากงานที่ต้องใช้แรงนะคะ งานที่ต้องใช้พลัง สมองนะคะ พลังความคิดก็หนักเช่นเดียวกันนะคะ บางคนงานเต็มไม้เต็มมือหอบกลับไปทำที่บ้านก็มีนะคะ ภาระความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น งานเยอะขึ้นนะคะ แต่ถามว่าเราสามารถที่จะทำได้ไหม ไม่เชื่อในศักยภาพของชาวกุมนะ ที่คุณสามารถที่จะทำได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องจัดสรรเวลานะคะ จัดการเวลาให้ดี ให้ balance กับชีวิตของคุณนะคะเนาะ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ในเรื่องราวของ คนรอบข้างในงานในหน้าที่การงานนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่กระทั่งบอสเจ้านายเองเนี่ยค่ะ หมายรู้สึกว่า เขาอาจจะได้ไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะมากสักเท่าไหร่ นะคะ แต่เขาก็จะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเรา ถ้าหากว่าเรามีปัญหาอยากขอคำปรึกษาได้ อยากขอความช่วยเหลือได้นะคะ เข้าหาได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่างานของคุณค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มันเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไร เราต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง มันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะแบบไว้ใจ นะคะ ฝากงานให้ใครได้เลยอะไรประมาณนี้ เราต้องจัดการเอง นะคะ ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยก็ยังอยู่ในโอวาทดีนะคะ ยังอยู่ในกรอบ อยู่ในกฎ อยู่ในระเบียบดีนะคะ ซึ่งไม่รู้สึกว่ามันโอเคมากๆนะ มันโอเคมากๆนะคะ ที่จะเขาเรียกว่า ที่จะสามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในกฎระเบียบได้ ไม่ได้สร้างปัญหาเพิ่ม แต่ว่างานมันค่อนข้างที่จะหนักสำหรับใครที่ ค้าขายนะคะ มีผลิตภัณฑ์ มีธุรกิจเกี่ยวกับการบริการนะคะ ในเดือนนี้ต้อง หมายถึงว่าต้องเดินสายอะค่ะ ต้องเข้าร้านบ่อย ต้องอะไรบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง ต้องเข้าไปดูแลตัวเองแบบค่อนข้างที่จะ 100% แต่ถามว่ามันหนักมันเหนื่อยก็จริงนะคะ แต่ว่าผลตอบแทนผลตอบรับเข้ามาก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการงานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ไปได้เดินไพ่9ดาบนะคะ ไพ่ จะบอกว่าไพ่ Hermit ใช่ ไพ่ Hermit เป็นไพ่6เหรียญนะคะ และเป็นไพ่4เหรียญ ชาวราศีกุมลัคนากุมในเรื่องราวของโชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่รู้สึกว่ามันจะไม่มีอ่ะ แต่มันจะเป็นแบบลาภปากของขวัญของฝากของกำนันหรือโอกาสที่เข้ามาหยิบยื่นให้ แบบนี้มากกว่านะคะ แต่จะไม่ใช่โชคของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ส่วนการเงินเนี่ยนะคะ การเงินยังต้องประคับประคอง ยังต้องมัธยัสถ์ใช้จ่ายอย่างประหยัด รัดเข็มขัดให้แน่นนะคะ ในเดือนนี้นะจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีภาระค่าใช้จ่ายที่ยังต้องจัดบริหารจัดการอยู่ ดังนั้นวางแผนให้ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนตุลาคม 2567 มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับชาวกุมเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่5ไม้เท้าค่ะ แฮงแมน ไพ่7ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่1ถ้วย ชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้นะคะ ไพ่ที่อยากจะแนะนำให้เราระมัดระวังนะคะ ก็คือ1เลยอารมณ์ของคุณเองนะคะ ระมัดระวังมีปากเสียงทะเลาะหรือไม่เข้าใจกับคนรอบข้างได้ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างในที่ทำงานหรือคนรอบข้างในครอบครัวนะคะ ต้องใจเย็นๆในเดือนนี้คำดาวเยอะๆนะคะเนาะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพ สุขภาพก็จะมีเรื่องราวของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับ ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเดือนตุลาคม 2567 นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำ ในเรื่องราวการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมด้านใดเพิ่มเติมบ้างนะคะ มาดูกัน การทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่สี่อ๋อไม่ใช่ไพ่สี่ถ้วย ไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนตุลาคม 2567 นี้นะคะ หนึ่งเลยนะ ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ค่าน้ำ ค่าไฟเนาะ จุดเทียน ลดเคราะห์ถวายเทียนพรรษาได้นะคะเนาะแล้วก็ อาจจะเป็น ในเรื่องราวของ การศึกษา แสงสว่างทางการศึกษาการให้ทุนการศึกษาได้บริจาคเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์การศึกษาแบบนี้ได้นะคะ2นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ น้องหมาน้องแมว ทำทานนะคะกับสัตว์พิการสัตว์ยากไร้ให้อาหารสัตว์ นะคะจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นบริจาคมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือสัตว์อะค่ะก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนอกจากแสงสว่างแล้วก็จะมีน้ำเนาะน้ำดื่มนะคะ ทำทานนะคะโรงทานต่างๆหรืออาจจะเป็นทำทานทำข้าวกล่องแจกน้ำอะไรเงี้ยในโรงพยาบาลนะคะใน โรงทานที่มีงานบุญแบบนี้ก็ได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมค่ะในช่วงเดือนตุลาคม 2567 นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาค่ะ สอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ